ตอนนั้นนั่งทานข้าวอยู่ที่โรงอาหารที่มหาวิทยาลัยอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาเดินผ่านมาในที่มหาวิทยาลัย
ค่ะ อืม
แล้วเขาเด่นมากค่ะ คือเขาเดินผ่านมาปุ๊บหนูมองเลย
เออ
ว่าเอ๊ะคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเป็นคน
มันมีอุบายมีกลอุบายอะไรไหม
ขอรุ่นพี่ คือเป็นเพื่อนของเนี่ยครับพิธีกร
เป็นเพื่อนสาขา
อ่าคุณยุ่นจ้ะ
รุ่นพี่
นะฮะ
ผมก็เลย สอบถามพี่เขาว่า ผมอยากรู้จักคนเนี้ย
อืม
พี่มีเบอร์ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ยแล้วคนนั้นว่าไงคะ
เขาก็จัดให้เขาบอก
จัดให้เลย
เขาก็จัดให้หลังจากที่
อืม
ได้เริ่มพูดคุยทำความรู้จักก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนจิตใจดี
อืม ค่ะ
แล้วก็ เขาใจเย็นเขาเรียกว่าอะไรมีเหตุผลมากกว่ามีเหตุผลคือมีความคิด
อืม เป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ประมาณนั้นครับเขามีเหตุผลแล้วจิตใจดี
ก็ประทับใจหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ความมีน้ำใจ
อืม ค่ะ
ก็ช่วยเหลือเผื่อแผ่ทุกคนไม่ใช่เฉพาะว่าเราคนเดียว
อืม
เพื่อนๆเขาก็มีน้ำใจกับทุกคนค่ะคือเขาดูเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ เราก็เห็นนะ
แล้วก็เป็นคนที่พึ่งได้ในทุกๆเรื่องค่ะ
ค่ะ
เป็นคนที่ปรึกษาได้ในทุกๆเรื่องค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนดี
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่วอกแวกโลเล เราชอบคนแบบนี้เลย
ค่ะก็เชิญค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆก็คบกันสักประมาณ15ปี ประมาณ15ปี แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันแบบเข้าใจซึ่งกันและกัน เขาก็พยายามปรับตัวกับเรา เราก็พยายามปรับตัวกับเขา คือเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยค่ะ ก็ เริ่มปรับตัวและเริ่มเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นทำให้ตอนนี้รักเขามากและรักเขามากที่สุดและจะรักตลอดไปค่ะ
เชิญคุณบอลเลยค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเราสองคนก็คบกันมานานมาก ความผูกพันความรักที่มีเนี่ยมันยากที่จะ บรรยายอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักดีจิตใจดีมีเสน่ห์ ตลก บางครั้ง <laughs> ตลกมากจน อย่างผมเนี่ยบางทีไปอยู่กับคนอื่นน่ะผมจะยิ้มยากแต่เขาทำให้ผมยิ้มได้หัวเราะได้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นดีจิตใจดีแล้วก็อยากจะบอกเขาว่า ความผูกพันความรู้สึกที่เรามีมาก็ยังจะคงเดิมและจะมีมากๆขึ้นยิ่งขึ้นตลอดไปรักมากครับ